<laughs> Where you going today, Sophie?
School trip.
School trip back where?
Five to four.
Huh?
Five to four.
Yes. ไปส่งโซฟีนะคะ โซฟีสิไป school trip ว่าสัตว์ไปเที่ยวนะคะเขาเข้า โอเค เขาสิไปประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ เขาเอากระเป๋ารอไว้ข้างนอกแม่บ้านคือสิบ่ได้ถ่ายอยู่น้ำดอกเพราะว่ามันก็ห้อมกะเอ่อแปดโมงครึ่งนะก็เขาสิไปกันส่งลูก <laughs> ตื่นเต้นทางแม่ตื่นเต้นหลายอุ้ย snail ดู snail น้ำตาหอยทาก หลังจากไปส่งลูกสาวเรียบร้อยแล้วแม่บ้านก็กลับมานะคะ ออกกำลังกายสันโอ้ยแขนตรงแรง <laughs> ออกนี่ก็แบบอยากให้กล้ามเนื้อมันกระชับนะคะ fit and firm กะบ่ได้หวังว่าต้องแบบ slender คือแต่ก่อนดอก มันคือสิเป็นไปบ่ได้ยากว่าซั่นเนาะ <laughs> แม่บ้านมีความรู้สึกว่าแต่ก่อนรู้สึกว่าผอมเออผอม ตอนนั้นมันก็น้ำหนักเข้าสินะตอนนี้มันอายุมันหลายแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติล่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้มันอ้วนมากบ่ให้เบอะบะมากจังซี้นะ อันแฮ่งไปเห็นน้องสาวอัน exercise เนาะอยู่ใน TikTok แม่บ้านก็เฮ็ด row คือน้องสาวน่ะ row แบบ row เด้เขาเฮ็ดบ่โดนเขาฮอดอันเขาเฮ็ดฮอดบ่โดน อันเขาเฮ็ดจนแฟลตจนขาเขาอันตำพื้นก็ได้ว่าซั่นแม่บ้านโอ๊ยเฮ็ดจนโดน <laughs> เด็ดได้เทละนิดเทละนิดคันจะลงพื้นเนี่ยลูกบ่ขึ้นว่าซั่นบ่ขึ้นเลยหนักหนักก้นหนักเนี่ยบ่ขึ้นเลยว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นเลยซั่นโอ้ยเอากะ คือว่าล่ะมาคุยก่อนนะคะเดี๋ยวเขาไปสิไปอาบน้ำก็ว่าเอ่อยามเอ็กซ์ไซส์คือต้องใส่ชุดแบบนี้แบบเคยใส่เต็มชุดแล้วจังซี่นะมันดูไม่ดีว่ะเนาะ <laughs> เอ่อน้ำของแม่บ้านนะคะกระป๋องนี่ก็ที่กินมากก็คือแม่บ้านเอาให้เบิ่งคันเพื่อนๆเห็นความแตกต่างมันก็บ่ได้ว่าผอมจน slim จนท้องบ่โยบ่มีดอกเพราะว่าเฮาก็ต้องออกกำลังกายนำเฮาก็ลงพุงคือว่าท้องเฮาท้องก็สองนะคะ แล้วเราก็แบบแม่บ้านก็บ่ได้รักษาหุ่นช่วงโควิดโควิดนี่ละเฮาก็มาเฮ็ดออกเอ็กซ์ไซส์เพราะรู้สึกว่าอ้วนแฮงแต่ก่อนก็บ่เคยออกอีหยังดอกบ่ได้ออกกำลังกายอีหยังเลยจังซี้นะแต่ว่ามันก็พอมาโควิดนะโทษโทษโควิดดีกว่าเพื่อความสบายใจน้ำหนักมันเพิ่มจังซี้นะ <laughs> อ่า ลูกสาวนี่ที่ว่าไปทัศนศึกษาทัศนศึกษานะคะ school trip ไปสามวันสองคืนนะคะ บ่ได้ไปฟรีนะคะ เสียเงิน เสียเงินนะคะ เสียเงินโซฟี่เสียสามร้อยบ่แม่นนักเรียนทุกคนไปนะ บางคนเขาก็บ่ไป อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจ แต่ว่าตอนก่อนสิจัดทริปจังซี่เขาก็สิซาวเสียงเบิ่งว่ามีผู้ใดไปบ่คันไปหลายคนเขาค่อยสิจัดคันไปหน่อยเขาก็บ่จัดจังซี่นะ รู้สึกว่าปีนี้ไปหลาย แต่ว่าก็เสียเงินตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นล่ะเขาถามตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะว่าเขาให้เสียล่วงหน้าจังซี่นะ แบบเสีย บ่ได้เสียทีเดียวดอกเสียทีละ ทีละครึ่งทีละหยังจังซี่นะอาจเสียสามเทื่อจังซี่เพราะมันเป็นสามร้อย deposit ก่อนยี่สิบเสียร้อยยี่ร้อยจังซี่นะ สามร้อยปอนด์กับประมาณหมื่นห้านะคะ ของโซฟีมีที่พักมีอาหารจังซี่นะแล้วเขาก็สิมีกิจกรรมพาไปเล่นกิจกรรมที่ว่า Holiday Park นั่นล่ะใน Holiday Park ที่มีสวิงมีเอ่อก็เอิ้น zipline มีนั่นมีนี่จังซี่นะ water water play ซั่นสิหลายๆอย่างจังซี่นะ ประสบการณ์เอ่อ เขาสิมีทุกปีของเด็กน้อย ตอนนี้เขาก็บ่มีการเรียนการสอนแล้ว เพราะว่าจักหน่อยเขาก็สิ summer แล้วเขาสิปิดเทอมใหญ่นะจังแมทธิวนี่ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ว่างหันนี่ถึงวันศุกร์มื้อนี้ก็ไปทุกมื้อเช้าเช้าไปเย็นกลับ ของแมทธิวนี่ก็ไปฮอไปเที่ยวคือกันไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยว holiday ไปเที่ยวสวนสนุกไปเที่ยวหลายๆอย่างสินะ ไปอ้อมไปอ้อมขับนั่งรถทัวร์ไปรถโค้ชก็เอิ้นโค้ชเนาะ เอ่อโซฟีคือกันเอ่อของแมทธิวนี่เสียร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบปอนด์ประมาณเกือบหมื่นนึงสินะก็เสียล่วงหน้าคือกันเสียล่วงหน้าแล้วก็เสียทยอยเสียคือกัน แม่บ้านก็ถามอยู่ว่าทุกคนไปเบิดบ่เพิ่นว่าไปเบิดซุคนจักมันแม่นบ่ดอก ของแมทธิวก็ได้ แต่ว่าเขาเป็นโรงเรียนใหญ่แล้ว ของแมทธิวนี่ต้องห่อข้าวไปเองบ่ห่อข้าวก็เอาเงินไปซื้อข้าวกินข้างหน้าแต่ว่ามันแพง การออกไปเที่ยวของนอกอยู่นี่คันสิกะว่าสิไปหากินข้าวหน้าคือเมืองไทยนี่บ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 ่แม่น good idea ปานใดนะคะคันคันมันหลายคน <laughs> เพราะว่ามันแพง แพงมากบ่ต้องเอกเสีย เสียเป็นสามสิบสี่สิบก็บ่ได้ว่ากินดีขึ้นเสียสามสี่พันอยู่เมืองไทยแล้ว <laughs> อันมันสิแพงแน่แต่ว่าแม่บ้านก็ให้เงินไปคือยังแมทธิวก็เอาตังค์ไปถาซื้อน้ำส้มน้ำหวานไอศครีมจังซี่นะแต่ว่าห่อแซนด์วิชห่อหยังไปกินเอง เอาขอตัวไปทำสวยก่อนนะคะ บ่ยอมก็บ่ได้ผมมันงอก เพื่อนเขาก็ว่าอยู่ทีมงานเธอก็บ่ปล่อยให้มันงอกให้มันงอกเป็นไฮไลท์ว่าซั่นโอ้ย มันก็บ่ได้งามปานนั้นเนาะมันบ่ได้งอกงามปานนั้น <laughs> มันงอก งอกเป็นตาซังคือหยังงอกเป็นจุ่มแหมเป็นจุ่มขาวๆจังซี่นะแบบ ผมก็แห้งบางๆแต่โอ้ยงอกก็ขึ้นแซมหลายค่ะเอาขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ ขอเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งสีผมหลังจากแม่บ้านอาบน้ำแล้วเนาะ ค่อยมาดูกันค่ะ Good evening นะคะ Evening อยู่แต่ว่าก็ยังมีแดดนะคะ five o'clock in the afternoon นะคะ สวัสดีนะคะแม่บ้านไปนอนมาแล้วนะคะ <laughs> สีผมก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ไม่แดงไม่ดำจนเกินไป เขาเอิ้นมอคค่าเนาะแม่บ้านแบบน้ำตาลออก สีน้ำตาลแก่ๆสินะ อ่า ตอนแรกงอกๆตรงนี้นะคะ ก็หายไปแล้วนะคะ ผมผมงอกน้อยๆ มันก็ดำแล้วนะคะ <laughs> ย้อมประมาณเดือนละเทือนะคะสี่อาทิตย์กับพอดี เพราะว่าหลังจากนั้นก็สิเริ่มเกิด อืม อายุเยอะแล้วนะคะ ไม่ยอมแก่นะยังไงต้องผมนี่ก่อนตะกี้เนี่ยโอ้ยอยู่นี่บ่ค่อยได้เปลี่ยนสีผมนะคะบ่ค่อยได้เข้าร้านบ่แม่นว่าบ่ค่อยได้เข้าร้านบ่ได้เข้าร้าน <laughs> มันกับมันแพงไปแล้วก็แม่บ้านคือยังงานของแม่บ้านมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังแต่ว่าส่วนมากฝรั่งเขาสิใส่ใจกับผมกับหยังแบบเข้าร้านมันแพงเนาะแม่นบ่ล่ะเขาก็สิเฮ็ดสีผมกันสีคันเฮ็ดย้อมเองพวกผมบลอนด์ลางเทื่อมันสิออก it's wrong color wrong color จังซี่แบบสีออกบ่งามบ่นั่นบ่นี่ให้ช่างเขาเฮ็ดให้ก็สิงามจังซี่นะก็ดีกว่าย้อมเอง เอ่อ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยก็แดงแจ้งแป้งพุ่นล่ะพุ่นตั้งแต่พ่อกับสามีก็แม่นหัวแดง หัวแดง <laughs> มาอยู่นี่มันมันบ่ไปให้ช่างเขาย้อมให้แล้วมันเลยแดง แต่ว่ามาอยู่นี่นี่ย้อมเอาเองนะคะก็มีอยู่สองสามเทื่อไปเฮ็ดไฮไลท์นะคะโดนๆไปเฮ็ดไฮไลท์จังซี่นะไปเฮ็ดมาลูกนี่ แม่บ่คือเก่าจังซั่นจังซี่ It's not look like you mom จังซั่นบ่มักว่าซั่นบ่มักให้แม่ไปเฮ็ดสีผมนั่นสีผมนี่ว่าซั่น <laughs> ท่วงไรอ่ะโอ้ยฉันเฮ็ดมากให้ฉันดูจักเดือนนึงแน่ฉันจะไปย้อมคืนดอกสีดำซั่นดอกไปเฮ็ดมากกันเดี๋ยวไปย้อมคืนจังซี่นะ ก็ มัน คันไปเฮ็ดบ่อยๆมันก็นี่อยู่แต่ว่าแม่บ้านบ่ได้หนักกับไปเฮ็ดนี่ยามมันก็ไปรวบผมคือเก่าแหมยามไปเฮ็ดงานก็รวบผม รวบผมรวบคันบ่มัดจังซี่ก็รวบผมเป็นเก่าผมคือเก่าเพราะว่างานเฮาจังซี่นะมันบ่ได้แต่งตัวสวย แต่กี้นี่ก็ยังได้ทาลิปสติกอยู่เด้ไปเฮ็ดงานซุมื้อนี้ใส่หน้ากากตลอดเวลาก็ทาอยู่แต่มันก็สีออกแล้วก็บ่ได้ไปหัวซาทาต่อ อ้าวแมทธิวกลับมาจากไปทัศนศึกษาแล้วนะคะ เย็นนี้จะทำอะไรกินแม่บ้านสิ เฮ็ด fish and chip ให้ลูกนะคะ อันคำว่าเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกอบ อบเฮ็ดสิเฮ็ดเอาก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าซื้อเอาง่ายกว่านะคะ เฮ็ดแม่บ้านสิอบ fish and chip แล้วก็ส่วนแม่บ้านเองแม่บ้านสิเฮ็ด อ่าก้อยเนื้อหมู น้ำตกหมูสามชั้นนะคะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เพิ่งแช่นะคะนี่ข้าวเหนียวกินผู้เดียวถ้วยน้อยๆซ้ำนี่ได้ประมาณติ๊บหนึ่งนะคะ แบบว่า มาหลายบ่ได้มันกินมันเหลือมันแข็งเอาเรามาลงลงมือทำกับข้าวกันนะคะ
รุ่นพี่ถามว่า
นี่นะคะชิปเรา กับ
เฮ้ยหลับได้นะเว้ย
fish นะคะไปอุ่นวองอะไปอุ่นไปเฮ็ดให้มันร้อนมันสุกอีกนะคะ
แต่ระวังเจดี พอพูดแบบนี้เราก็สับตกเลย
อันนี้ก็เป็น frozen chip นะคะ
ผมว่าหลับได้แต่ระวังเจดีนะ
อยากสิทอดสดๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้เรา save เวลานะคะชิ้นใหญ่นะคะดูนะคะ
ก็ครับ ไม่ได้พูดอะไรเยอะรุ่นพี่ก็ขี่
ชิ้นใหญ่
รถกลับไป พอขี่รถกลับไปปุ๊บผม
พ่อผม เคยสุขภาพแบบแข็งแรง
ผักนะคะ
กลับล้มป่วยแบบไม่มีสาเหตุ
ล้างผักกันนะคะ
และเข้าโรงพยาบาลได้แค่เดือนเดียวก็เสียชีวิต
แช่น้ำไว้แม่บ้านก็สิ <coughs> อันนี้ผักกินกับ
แม่ผมเกิดก็เคยมี
น้ำตกหมูเฮานะคะ
ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสติสัมปชัญญะพวกความจำต่างๆก็กลับมาประสบอุบัติเหตุทางด่วนนะ แสงไฟบนทางด่วนก็ลอดเข้ามาในรถ
อืม
ผมมักชอบชำเลืองและมองกระจกหลังดู
อืม
ทั้งที่ผมมองถึงสองครั้ง ภาพที่ผมเห็นคือมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง นั่งอยู่เบาะหลัง ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือ
ครับ
เบาะหลังสีหน้านี่เรียบเฉย ผมจำได้แม่นเลยว่าเขาไว้ผมม้า รูปร่างผอม ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีขาวกางเกงยีนขายาว นั่งอยู่ต่อพี่เดือนได้เลยแม้แต่จะบอกว่าพ่อเสียยังติดต่อไม่ได้ลองบล็อกเบอร์หรืออะไรต่างๆผมหรือเปลี่ยนเบอร์ผมไม่ทราบ
ชิป It's hot.
แล้วก็พี่เดือนก็แอบมาขนของออกจากบ้านตอนที่ว่า
โอ้ช่วงนี้ถูกอะไร burn มือบ่อยมากเลย
พ่อผมป่วยเข้าโรงพยาบาล ผมเริ่มกังวล ว่าไม่รู้ว่า สามีพี่เดือนน่ะอาจจะหวนกลับมาทำร้ายพ่อแม่ผมอีกทีก็ได้ ผมก็ชวนพ่อแม่ผมว่า มาอยู่ที่บ้านใหม่ที่ผมซื้อไว้เนี่ยบอกผมเตรียมห้องไว้ให้เนี่ย ผมจำรอยยิ้มของพ่อผมได้ชัดเลยว่า
รออีกอันนึงนะคะ
พ่อผมภูมิใจมากเลยที่ว่าผมอะ สามารถซื้อบ้านหลังนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยด้วยตัวเองอะ
ทาดา
แต่ยังไม่ทันได้พ่อแม่ผมย้ายมาอยู่เลยครับ
one and half
พ่อผมก็ล้มป่วยและเสียชีวิตซะก่อน เชื่อ ไหมครับคุณแจ๊ค
one and half
ผมนั่งมองอะชีวิตผมอะต้องมานั่งมองคนที่ผมรักอะ
half
ลูกผมนอนป่วยบนเตียงคนป่วย นั่งมองแม่ผมป่วยบน เตียงคนป่วย
one and half
นั่งมองพ่อผมมันนอนป่วยบนเตียงคนป่วย
โอ้
ผมมานั่งคิดนะฮะ
ทาดา
มันสอนผมเลยครับว่า
<laughs>
แม้ผมจะได้ทรัพย์
คนที่ทำคือคนชื่อน้อย เขาก็เลยไปเช็คปรากฏว่า
ได้แล้วนะคะเนื้ออบเรา
ก็ไปเจอกับน้อยที่เป็น
แม่บ้านกับสีหั่นนะคะเราจะทำโก้ย
พยาบาลอยู่ในสถานที่แห่งนี้จริงๆ เช็คไปเช็คมาสืบไปสืบมา ปรากฏว่าน้อยยอมรับ เพราะโกรธครอบครัวนี้ ก็เลยให้
อืมหอม
แฟนตัวเอง เรียกว่าเป็นแฟนตัวเองก็แล้วกัน
ใช่ใช่แฟนตัวเอง
เออ นะครับ ให้ไปไปแก้แค้นให้หน่อย เพราะว่า โดนโดนทิ้งอ่ะ แล้วก็โดนกระทำจากครอบครัวนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แฟนก็บอกว่าได้ แต่ น้อยต้องไปดำเนินการมาให้นะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปซื้อปืนได้ ก็เลยให้น้อยไปซื้อปืนครับ
นี่นะคะเราจะมาทำการปรุง
สบายดีค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะตกลงสถานีผี
นะคะ
I broke my toe.
ดุนี่ออกไป ยังนะ
Yeah, I think so anyway.
ไปเดือนพฤษภา
อ๋อออกไปแล้วใช่ไหม
Matthew เตะ
เอาจริงผมไม่ได้ดู ย้อนหลัง
Oh, I think so.
เออสถานีผีดุอ่ะ
It's
ฝากด้วยคุณผู้ชมผู้
black like that, isn't it?
And swollen.
ฟังทุกวันศุกร์สี่ทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐหรือว่าไป search หาใน YouTube ก็ได้นะครับ
Yeah. ไปไปเที่ยวมาไปเตะ What you bang with?
In the indoor play area.
ชื่อว่า สถานีผีดุ คุณอวนไปเยี่ยมเยียนมาแล้ว
Indoor play area.
That's it, actually.
เอ อ
นะ
ใช่ค่ะ
ไปเตะ
นะฮะ วันนี้คุณอวนมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ทำทำทัวร์แล้วก็พา
ยังเล่นนะคะไปขี้หลี่ว่าสั่น แล้วก็มะนาวนะคะ
ลูกทัวร์เนี่ยไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งอีกแล้ว
อู้เป็นตะสมทนบาทเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับทำไมหายไปเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
เราก็จะทำการใช้ถุงนะคะ <laughs> ใช้ถุง
ค่ะพี่แจ๊ค
ถุงยาง
ก็สวัสดีพี่แจ๊คทีมงานแล้วก็ผู้ฟัง The Ghoster ทุกคนนะคะ
ครับผม
ก็คือเรื่องเนี้ยตอนแรกเนี่ยวันวันวันจะมาเล่าเรื่องเพื่อนแต่ด้วยว่ายังเรียบเรียงไม่ไม่ได้ดีเนาะก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวลอง
มันอยากนัวจังหน่อยนะมันอยากนัว นัวมากเลยค่ะคำว่านัวนี่หมายถึงว่ามันออกจาก
เล่าเรื่องของตัวเองก่อนดีกว่า
แบบเค็มๆนิดๆน่ะนัวก็คือพอดีอ่ะ
เพราะว่าพอนึกขึ้นได้ก็พอดีว่าล่าสุดเนี่ย
มัน นัวความนัวมันพอดีอ่ะอืม
เพิ่งไปโรงแรมนี้มาเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม
นัวมากกับเค็มว่าซั่นเถอะ
อ่า ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อมันยังมีที่โรงแรมนี้ที่เราไปเจอประสบการณ์แปลกๆมา
ชิมกันดิชิมดิ
อืม
คือวันนั้นนะคะ
อืม
อวนอะไปรับลูกค้าที่จังหวัดกาญกาญจนบุรี
จะใส่น้ำปลาน้อยนึงนะคะ
เพื่อมาศึกษาดูงานที่จังหวัดเพชรบุรี
ไม่เปรี้ยวมากเลยนะคะพอดีเลย
อืม
แต่ว่าบ่เผ็ด
ค่ะก็เพิ่งเห็นโปรแกรมวันนั้นแหละตอนเช้าก็เพิ่งเห็นว่า
แม่บ้านใส่บักพริกอีกจักหน่อยก็ไม่เผ็ดแต่ว่าแม่บ้านมีพริกรออยู่นะคะมีพริก
ไปนอนที่โรงแรมนี้
พริกเอ่อ
ก็คิดในใจว่าเอ๊ะโรงแรมนี้เหมือนเคยไปนอนคุ้นๆนะว่า
พอแล้ว
มันมีประวัติหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ด้วยความว่าเรายุ่งทั้งวันค่ะพี่แจ๊ค
พริกเผ็ดนะคะเนี่ยโอ้ย แม่บ้านซื้อพริก
จนไม่ได้อะไรแล้ววันนั้นที่ไปเนี่ยลูกค้าเป็นกลุ่มอสม
แห้งมาไว้ถ้ากินนะคะพริกสดมัน
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อบ่อยพริกแห้งซื้ออยู่ออนไลน์อยู่ eBay ก็ได้นะคะมีขายเบิดซุหม่องอะ
เป็นผู้สูงอายุหมดเลย ด้วยความที่ว่าพอเราไปถึงเนี่ยเราแจกกุญแจให้ลูกค้าเข้าที่พักไปแล้ว
เสร็จแล้วนะคะเราก็เติมผัก
หนูก็ประกาศว่าหกโมงเย็นรับประทานอาหารเย็นที่ห้องอาหารด้านล่างลักษณะของโรงแรมค่ะ
อุ้ยหอม
มันจะเป็นตึกคล้ายๆตัว L
อืม
อ่าแล้วก็ตรงกลางแต่ว่าทางทางหน้าทางด้านหน้าโรงแรมเนี่ยมันติดถนน
ครับ
แต่ถ้าโซนที่แบบพอเราขึ้นจาก reception ไปอ่ะมันจะเป็นโซนสระว่ายน้ำห้องอาหารแล้วก็เป็นทะเลซึ่ง
อืม
location โรงแรมสวยมากคือมันติดทะเลเลยอ่ะ
อืมอร่อยมากนะคะ เนี่ย อืม ไปกินกันค่ะ
ด้านหน้าเป็นทรายแล้วคือเลิก
แม่บ้านสิแบ่งนะคะ แม่บ้านสิแบ่งเก็บไว้
ลูกค้าแบบสองทุ่มอะทยอยโต๊ะนี้ลุกโต๊ะนี้ลุกลุกลุกไปเกือบหมด
กินครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว เดี๋ยวจะเติมพริกอีกน้อยหนึ่งก่อน
จนหมดค่ะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองทุ่มครึ่งถามว่าทีมงานชอบไหมชอบเพราะว่าเราจะได้ไปพักเนื่องจากว่าเราเดินทางมาแล้วก็
อืมหอม เก็บไว้นะคะ
ศึกษาดูงานแล้วก็
ขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เหมือนว่าเขาก็อยากจะคุยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อ วางแผนงานในวันรุ่งขึ้น